มาเลเวลล่างดีกว่าไหม
อยู่โดนบัม723
เลเวลล่าง
เอ้าชิบหายละกูลืมรัดเข็มขัด ควายอยู่ไหมไอ้ควาย น้อง
ห่อไปดิมึงห่อไปดิ
ประเด็นคือกูหลุดเองอะ ไม่ลืมรัดเข็มขัดได้ไงวะ งงเต็งวะ
มีห่อปะเซิร์ฟ
ไม่มีลง
ขอให้เพื่อนรอดละกัน
ข้างหน้าข้างหน้าบอกกัน
ได้มาศพเดียวกูได้มาศพหนึ่ง
ปวดหัวเป็นที่ไหน
อุ้มหน่อย
องอันปะเนี่ย ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนตะเล็ก
ปวดหัวชิบหายเลย แม่มาอุ้มอะ
ของอีกแก๊งนึงเปล่า เอาไปหน้าบอกกันมาลุง
ใช่ใช่
ลุงทอมเปิดนะครับ
ไม่ได้เปิดไทยไม่ได้เปิด
ทำไมอ่ะ
เปิด
เปิดแล้วสวยครับ
ลุงทอมประตูแรงเอสตัว
กูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
รอพี่แต่น้ำมันครับ
ไอ้ก๊อตลงไปกินข้าวไปมึงกันไปกูว่า
ลองบอกสบู่หน่อยครับ
พาซิ่ง
ไม่มี
ใครอ่ะกูใครอ่ะ
ครับพี่ ไม่รู้เหมือนกันครับพี่
กูรู้ละใคร
พี่แจ๊คพี่อยู่ไหนพี่ได้ยินแต่เสียง
กูอยู่หน้าบ้านไอ้สัตว์
ให้ผมไปกับพี่เลยครับ
ไอ้หนวดอีกแล้วอ่ะ แม่งเดาเบยได้เลยอ่ะหนวด ขอให้โดนจับ
ได้พี่ได้ GTO
ขอให้โดนจับ
จริงเอาไว้ได้ลงรถเลย
โตตะกัว ขอให้โดนจับ
โอนหน้าตำรวจตำรวจยิงคน
แป๊บนึงแป๊บนึงยิงคนยิงคน
ยิงคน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 
ขึ้นเลยครับขึ้นรถเลยครับ
ไม่ไหวว่าไอ้เหี้ยทำอย่างนี้ไม่ไหวนะแย่นะ
แม่นเกินมันก็แม่นหัวเกิน
ขอยางคืนด้วยนะสองล้อหลัง
เอาแล้วยิงเพิ่มทำไมเนี่ย
ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิ ขึ้นเลยเนาะไอ้เหี้ยตำรวจมันไม่ได้ไหวกับกูหรอกเอาจริงอ่ะไม่ได้ไหวไม่ได้ตึงด้วยไอ้เหี้ยไม่ได้เก่ง ถ้ากลัวจริงอ่ะเวลากลัวจริงอ่ะ
อีเด็ก
นี่เดี๋ยวกูเอาของจริงออกมาเล่นกับมันดูน้อง
เอา
สวัสดีครับ
ได้ครับ
อ่ะไอ้หนวดได้เล่น
ก็น้องมันก็อยู่กับ
รอ
รอ session นะครับผม
รอ
ที่สอง
ไอ้หนวดไอ้เด็กขี้แค้น
เล่นเหมือนเพื่อนฟังนะครับเพลงสุดท้ายครับผมชื่อเพลงว่าหยุดคิดไม่ได้นะครับผมมีผม
ไอ้หนวดเด็กขี้แค้น
พี่แจ็ค
โอ้โห
Let's go
ไปถึงรั้วรั้วแตกรั้วแตกเนาะ
มาละผมมาละผมมาละ
เธอสะพายกระเป๋าแล้วเดินจากไป ฉันเคยไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะฉันหรือเพราะเหตุใด
ได้
แล้วเป็นคุยเลยอ่ะ
อ่ะอันนี้พูดไว้เพราะ
ก็ไปบ้านอ่ะ
แล้วหนวดมันอุ้มเราตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่ใครวะที่โดนอุ้มโง่อย่างวะมึงอะ
อะไรวะ
เอาไว้ที่โดนอุ้มเนี่ยคนโง่เลยไอ้เหี้ยโง่
ขอพูดมาใครวะ
คนนี้น้อง อยากคุยกับเองอะ
ให้พูดมาให้พูดมาให้พูดมา
อยากเสวนาเองว่ะ
กูให้พูดนะ
เออให้พูดเถอะ
พูดมากนะเจส
โห
ขโมยของคนอื่นแล้วยังจะพูดมาอีก
โดนดับ skill ปากว่ะเพื่อนดับ skill ปากละไอ้เหี้ย
คาทิตกลางเลยเนี่ย
เออคาเดตกลางเลยอะเย้โดนฉ่อยละไอ้เหี้ยฉ่อยแล้วเพื่อน
แจ็คอุ้มเหรอพี่
ไม่พี่เดินกินข้าวอยู่แล้วกะเพราหมูสับ
โอ้โห
เลยเขาบอกว่าเนยอุ้มตึงนี่หว่าฮะเอารถกูไปใช้ป่ะนะรถกูไปใช้ป่ะ
ตึงอะไรพี่
รถกูไปใช้ป่ะ
ไปไหนรอบละ
อันนี้ได้กดเคสหรือเปล่าครับเนี่ยตำรวจไม่เห็นมาเลย
ไม่โกรธครับจะนอน
ขอถามหน่อยอ๋ออยากอยู่นานๆนะครับ
อยากอยู่ครับ อยากอยู่นาน
โอ้โหผมว่าแล้วว่าทำไมตำรวจไม่มาเลยเฮียเออขับรถโหดปะ
เออแบบโหดจัดอ่ะ
ธรรมดาครับธรรมดาลาย นี่มันเป็นแผนนะมันเป็นแผนก็คือถ้าเกิดตำรวจเห็นมามันจะอยู่ข้างล่างไงจับไม่ได้ เป็นแผนครับ
ดันรถดิไอ้เหี้ยพูดไงอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวกูดันรถให้พี่
เพิ่งจบไปเมื่อกี้
เฮ้ยรถเป็นไรอ่ะ
รถพังเพื่อนโดนน้ำอะไรอ่ะ กูขึ้นไม่ได้ละมึงต้องขับไปไกลๆแล้วขับกลับมาเพื่อน
เอาดีๆ
จริงจริงกูเคยเป็น
แล้วมันจมน้ำได้ไงอ่ะ
น้ำอยู่ข้างล่างไงมันเป็นอย่างนี้แหละกูก็เคยเป็นเฮียเทคสองอ่ะในท่ออ่ะโคตรน่าเบื่อ เอา
แล้วขึ้นไม่ได้ด้วย
เข็นไปซ่อมข้างบนเพื่อน เข็นไปซ่อมข้างบนอันนี้มันเป็นน้ำ
รถมาละไอ้สัตว์เห็นดิ ขอให้ทันเถอะไอ้เหี้ย
ไอ้เขาไม่กดเคสไม่ให้หรอ
ไม่กดก็แย่แล้วมึงดูดิฮอเต็มเลยข้างบนน่ะ
พังเพื่อน
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
รถบักว่ะเฮ้ยเอ้ยเป็นไรวะรถมึงบักอ่ะเพื่อน ต้องรอเทคสอง
บอกเขาดิบอกเขาดิบอกเขาดิ
นี่ไง จำเวลาไว้นะครับคุณผู้หญิงจำเวลาไว้อันนี้เทคสองไอ้ตำรวจครับมันรถมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะอยู่ๆรถมันก็วาร์ปมันก็บักอ่ะ ใช่ต้องเทคสองละ
ให้เขาชนไปข้างล่างได้ปะ ชนได้ไหมครับชนให้หน่อยได้ไหม ให้เขาจำเวลาก็ได้ชุบเขามาก็ได้นะครับ
ชนไปไหนครับแจ็คชนรถเหรอ
จนไปที่มันออกไปแถวนู้นนะครับ เอามือขึ้นได้นี่
กูก็ขึ้นได้ กูขับไปไกลขับกลับมาให้รอแบบ
เออ
รถพังอีกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> รถกูเป็นไรอะ
คือตำรวจต้องชนอ่ะต้องชนออกไปอ่ะครับ
เอาไปพาวได้ไหมครับ
โอเคครับโอเค
บักอ่ะ
งั้นอะง่ายกว่าปะ
พาวก็ได้ไปพาวก็ได้
แล้วให้เขาจำเวลาได้ไหมแล้วคุณก็ไล่ผมต่อเลย
ครับครับครับ
ได้ไหม ไอเจอุ้มกูดิ
เขาบอกรถบัส
อุ้มไม่ได้ต้องให้ตำรวจอุ้ม
เดี๋ยวผมอุ้ม
ตำรวจอุ้มผมก็ได้ครับอุ้มผม
ครับ
ไปเทคสอง <coughs> เทคสองตรง ที่พารถได้ไหมอ่ะหรือว่าตรงนี้อ่ะ
ได้ครับได้
ได้ได้ปะ
ได้ดิ
เขาบอกไปเทคสองที่พาวรถได้ไหมครับ
ถ้าศพยินยอมอ่ะ
ให้เรียกมาเลยครับเรียกมาทั้งสอนอเลยเรียกมาทั้งสอนอเลยให้ถามศพด้วยก็ได้
ใช่ศพยินยอมไหมใช่
คือมันขับไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่
ถามศพก่อนก็ได้นะครับ
เห็นปะ อย่าลงรถนะครับลงรถรถพังนะผมบอกก่อนนะ
มัน มัน
อย่าเพิ่งลงรถนะ
แล้วจะให้อุ้มยังไงอ่ะอุ้มเขามีสองคนเนี่ยเออพาโอเค
ผมให้คุณทั้งสอนอเลยถ้าเขายอมอะนะ
ครับว่าไงนะ เออศพจำเวลาได้นะตอนแรกอ่ะตอนที่ว่าพังอ่ะโอเคไหมครับ
ก็ได้ครับจะหมดเวลาละ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจะให้เวลาเอาคืนครับ
น้ำมันแค่แบบน้ำมันแค่ตีนนี่นะเว้ยแบบ
ใช่ใช่ใช่อยู่นานไม่เหรอครับทำไมต้องปล่อยเวลาด้วยถ้าเป็นผมผมก็นี่อยู่เวลาเราจะได้อยู่นานๆ
เขาไม่ได้อยากอยู่เพื่อนคนเขาไม่ได้อยากอยู่
เดี๋ยวพี่จริงพี่
ใช่อ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนตังก่อนครับ
ตามกันนะครับ
มีสักพันไหมล่ะครับผมโอนให้
กูมีแจ็คเลขอะไรเพื่อน
เอามาเลข1415ตำรวจชุบเขาก่อนก็ได้ครับ
ไม่เห็นตัว
หนึ่งไปหนึ่ง
ไม่หมอชุบก็ได้
ตำรวจผมบักในรถเลยตำรวจ ครับ
โอเค
ครับพี่ผมครับพี่
ทำเวลาไว้แล้วใช่ไหม
น้ำเกลือ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรีเมคเลย
ให้น้ำเกลือเขาด้วยครับเดี๋ยวเผื่อเวลามันจะคูณ2ไง
เหลือเท่าไหร่นะ
5 นาที
ให้เขาไป7 นาทีแล้วก็ได้ครับ7 นาที7 นาที
ครับ
7 นาทีครับให้เขาไปเลย
ทำเป็นป่ะถ้าไม่ทำเดี๋ยวกูทำ
ชุบขึ้นมาก่อนก็ได้พี่
เดี๋ยวชุบเขาก่อน
8เลย8เลยให้8เลยให้8เลยใช่
ทั้งเลยขอทั้งเลยขอทั้งเลย
อะไรนะคะ
ให้8
พี่อยู่ในกระเป๋าเลยครับ
8
พี่อยู่ในกระเป๋าอะไรเหรอ611
ใช่ครับ611ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวจะจ่ายต้องจ่ายตังค์หมอก่อนป่ะแป๊บนึง
1546
หมอเลขเลย
1546
ให้กี่นาทีนะครับพี่แจ็คกี้ให้กี่
8 8
ได้หมดครับได้หมดได้หมด
8 8เมื่อกี้พี่ก็บอก8
8 8ครับ8เลข8มันสวยดีครับ
ไอ้วะน่าจำชื่อกูได้ด้วย
ไปต่อ
ไป ไม่แล้วพี่วิ่งไปไหนนะพี่แดง
เอาแล้วบอกนะครับพอแล้วบอก เอาเลยป่ะเอาเลยป่ะเอาเลยป่ะเอาเลยนะ
เอ๊ะผมอุ้มอยู่นะไก่แจ็คนะพี่เหลือ8 นาทีมันขับวนไปวนมาครับมันเหินหลบอยู่ผมบ้าน dg ครับ
ไว้เจอกันนะคะสุดหล่อจุ๊บ
เออแล้วจะเออแล้วครับจะเออแล้ว
อ้าวคุณหมอบอก